ช่อง YouTube BFgoodcar เป็นช่องเพื่อความบันเทิงและซื้อขายรถเท่านั้น หากสนใจรถบ้านของเราสามารถโทรสอบถามหรือแอดไลน์ตามข้อมูลใต้คลิปได้เลยค่ะ ไดเมนชั่น สีน้ำเงินปี 2001 คันนี้นะคะ ราคาเบาๆเพียง 75,000 บาท คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เครื่อง 1.7 VTEC นะคะ ไม่เคยแก๊ส เป็นรถมือสองขายตามสภาพนี้เลยค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ ไม่สั่นไม่คลอน เครื่องเกียร์ก็ยังดีอยู่ค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล สำหรับสีนะคะก็ยังเงาอยู่ค่ะ มีตำหนิบ้าง โดยรวมก็ตามรูปเลยนะคะ ถือว่าไม่น่าเกลียด มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในเป็นสีน้ำตาลค่ะ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้ง 4 บาน เบาะผ้ากำมะหยี่จากศูนย์อย่างดีนะคะ แอร์เย็นเพลงมีฟัง ล้อแม็กสวยๆค่ะ ยางขอบ 15 ในรถมียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะลูกค้า คันนี้นะคะ ภาษีปี 65 เอกสารครบพร้อมโอน สามารถดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีค่ะ หากสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางที่แปะไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ